ก็มีหั่นละเนาะ จังว่าฮอดวันที่ 15 ตุลา
มันบ่ได้มีตาอ้าปากเลย แต่เฮาน่ะปลาบ่ต้อย
ปลาตอง โอ้ ได้ฮอดปลาตองเนาะ นี่มาเบิ่งยายก่อนตึกปลาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ลุงที่ผู้เจ้าน่ะอย่าตึก อันนี้มันบ่ได้ ฮะ จะลุงเจ้าไปสมมุติขาดตึกลง จะลุงก็หมดว่าไหม ยาตึกก็ได้ ของไผของสนอมว่าสู่ตึกนะ
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศดี ตื่นมา แม่พิจาพาเพลินพามาหาเลาะเบิ่งข้าวกำลังออก ท้องฟ้าก็กำลังคักคักพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศดีๆ ตึกปลาพร้อม เพิ่นก็มาตึกปลาแต่เช้า แต่ว่ามันถ้ามันครึมๆ แบบนี้มันก็บ่ได้
เอ็งเห็นตัวนี้แวบ เอาผือใส่ท้ายรถ ไปเอาผือมาอีกแล้วเนี่ย
แต่ถ้าสายๆ แดดออกก็เห็นปลาแน่ น้ำก็มาคือเก่าเด้อ น้ำก็ได้ น้ำก็มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาหลายอีก
ตอนนี้ไอ้หมอข้างแง่ก็ 10 ตุลาพุ้น ยากินก็หมด
เบิ่งยายหนุ่ยตึกหั่นน่ะ ยายหนุ่ยนั้นได้ตลอดเด้อพี่น้อง ยังลงไปเบิ่งไกลๆ หั่น ลงไปบ่ได้ น้ำหลาย นี่แม่พิจาพาเพลินก็พามาชมบรรยากาศ
แล้วก็เปิดทานแล้ว เรามาค่ารายได้แล้วปิดทั้งสองห้อง
เบิ่งตอนตึกปลา ยายหนุ่ยตึกปลา บ่อนเพิ่นสิหมานขนาดเลย
9 นาฬิกาจังโทร เวลาเขาทำงานสะก่อน
น้ำก็ได้ หาบ่อนอยู่เนาะนุ้ยทางนี้นะ บ่อนทางนี้นะ บ่อนอยู่หั่นนะ บ่อนไผทางพีนะ วังเพิ่นคันไว้นี่ บ่อนไปบ่อนมาอยู่ได้ สองบาทสามบาทก็เห็นเทื่อหนึ่ง โอ้ย น้ำน่าไหลคัก น้ำก็มา ไปมาเลยๆ น้ำก็ได้ น้ำไหล มาตึกปลาแต่เช้า ตื่นมาเช้ามาก็มาเลาะแบบนี้ล่ะ มาเลาะเบิ่งพี่น้องเพิ่นตึกปลา ไผอยากตึกปลาน้อยก็มาแล้วเด้อ บัดแดดออกนะมาโลด เมื่อวานนี้ปลาน้อยขึ้นอยู่บ่วานนี้ บ่มีบ่ เอาปลาเสริมมาปิ้งได้เด้อ
โอ้ ลูกชายอยู่หลังไหน
ยาว ว่าสิกินปิ้งปลาเสริมจักหน่อย เพราะบ่มี เพราะว่า
ปลาเข็งน้อยก็ไม่มีผู้จะซื้อไปใส่เบ็ดอยู่นั่นนะไปตึกขาย
วันนี้ว่ามาเบิ่ง เข้าพี่น้องเข้ากำลังออกกำลังสอง
อยากได้ไปขึ้นบ่แล้ว
บรรยากาศดีๆ
ซื้อบ่ตัวละบาท
เอามาตอนมาฝากพี่น้อง
แล้วก็จะมีกระเทยน้อยมาขายให้คนเด้อ
มันไปเลาะเบิ่งเพิ่นย่อปะ
บาง บ้านละ10 โตนี่ได้อยู่ได้ ว่านหัวหาลงแล้วก็มาเลยละต้อย
อืม
ปลาทิมปลาเข็งลงซ้าแล้วมันลงไข่
อ๋อ
นี่ก็ลูกปลาเข็ง
มันก็ขายได้เนาะซื้อขายได้ซื้อขายลูกตัวละบาท
ก็มีผู้ซื้อนะได้คนที่ซื้อบ่
เดี๋ยวสักน้อยเขาก็มาหาซื้อมาหาแล้วนี่นะถ้าน้ำขึ้นไปนี่นะบ้านครูเขามักใส่ เดี๋ยวเขาก็มาหาซื้อ
ไปซื้อขาย
ที่ดีนะขังแยกไว้โลด
โอ๊ยต้อย
อ้าวเต้นไปแล้วพี่น้อง
ซื้อดองโลดให้เป็นชื่นใจนี่บ่ซื้อกระยาคะแนนดอง
<laughs> คะแนนเต้นคะแนนดองวะ
เออ บ่ซื้อกระยาคะแนนดองให้ส้มให้หมานแน่ตั้งสะหึงจนจ่ายจักมื้อเลยนี่ ให้มันจะ
<laughs> มันก็เริ่มทื่อไปแล้วมันก็เริ่มได้ไปแล้วเนาะ
แม่สั่งแล้วนะ โอ้ยเพื่อสิได้ปลากแอวกระจังพอใจแอวได้
<laughs> แอวโคตรแอวโขแล้วพี่น้องเอ
โอ้ยจะโทษก็คือคมแอวละ
้ย
ทั้งยาโนดทั้งน้ำฮ้อนอะไรคมแอวละ
บ่นอนนะขี่ตะยมตะหยาเฮ้ย ไปยักผ้าเข้ามองนอน
ตื่นมาเมื่อเช้าก็มาแวะมาส้ม
อืมเข้าไปได้พักนี่แล้ว
เพิ่นตึกปูตึกป่า
อาเว้ย
บรรยากาศก็ เริ่มอากาศดีแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นแล้ว
เป็นเจ็บขาพิษที่เทปบ่
บรรยากาศดี ตื่นมาเช้าก็มาหาปั่นจักรยาน